นายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์ในอำเภอพบพระจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีมอบธงสัญลักษณ์ครัวเรือนปลอดภัยจากยาเสพติดและเปิดศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินณศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านยับพอหมู่ที่ห้าตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก ซึ่งมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานจำนวนมาก โดยมีการแสดงของเยาวชนในหมู่บ้านแสดงวิถีชีวิตชาวปกากยอพร้อมทั้งสมทบทุนปัญญาต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินรับธงสัญลักษณ์ครัวเรือนยาเสพติดต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากนั้นนายอำเภอพบพระมอบใบรับรองครัวเรือนปลอดภัยจากยาเสพติดและมีพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน ทั้งนี้ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ สามหนึ่งศูนย์สาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกหนึ่งร่วมกับคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านยะพอร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเป็นแหล่งศูนย์รวมแห่งจิตใจของคนในหมู่บ้านชุมชนและเป็นแหล่งสร้างความเข้มแข็งของพลังแผ่นดินสร้างความยั่งยืนให้กับหมู่บ้านชุมชน นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้ด้านประวัติของหมู่บ้านชุมชนและด้านการดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมของหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินใช้เป็นสถานที่ในการจัดการเรียนการสอนและฝึกอบรมพบปะแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ความคิดเห็นในการสร้างเสริมคณะกรรมการและสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินเกิดการพัฒนาและแลกเปลี่ยนเกิดองค์ความรู้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับหมู่บ้านและชุมชนต่อไป ชวลิต วิกุลชัยกิจรายงาน นายชยันสุริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำทีมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานไปตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกณบริเวณสถานีขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด โดยนายชยันสุริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ดจึงขอสนับสนุนรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานจากสำนักงานควบคุมโรคติดต่อเขตเจ็ดจังหวัดขอนแก่นนำมาให้บริการตรวจคัดกรองเชิงรุกเพื่อหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงของจังหวัดร้อยเอ็ดระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด พฤษภาคมโดยช่วงเช้าจัดขึ้นที่สถานีขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดส่วนในช่วงบ่ายจัดขึ้นที่ตลาดทุ่งเจริญในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด สุเทพลอยแก้วรายงาน เทศบาลตำบลมาบข่าอำเภอพนัสนิคมจังหวัดระยองเปิดประชุมสภาเทศบาลตำบลมาบข่าสมัยสามัญสมัยแรกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากมีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโดยมีนายพงเทพด้วงประเสริฐประธานสภาเทศบาลเป็นประธานเปิดการประชุมและมีนายมนูญวิวันปลัดเทศบาลตำบลมาบข่าเป็นเลขานุการดำเนินการประชุม โดยนายอาจิมอ่ำพูดนายกเทศมนตรีตำบลมาบข่าได้แถลงนโยบายต่อที่ประชุมถึงนโยบายเร่งด่วนสนองนโยบายของรัฐบาลที่จะต้องเร่งดำเนินการคือการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์การส่งเสริมความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจากสาธารณภัยกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า การสร้างความเข้มแข็งของชุมชนการป้องกันปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบและนโยบายเพื่อประชาชนเป็นสุขหกด้านคือนโยบายด้านเศรษฐกิจและสังคมด้านการศึกษาศาสนาประเพณีวัฒนธรรมนโยบายด้านคุณภาพชีวิตนโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐานนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมและนโยบายด้านประสิทธิภาพทางการเมืองและการบริหาร วันอาทิตย์กลางนอกธีรวัฒน์อินทิพันธ์รายงาน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผักแปลงใหญ่อำเภอเขาฉกรรจ์เข้ามอบพืชผักสวนครัวให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า โดยจัดขึ้นที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้วโดยมีนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเข้าร่วมรับมอบพืชผักสวนครัวที่ประกอบไปด้วยถั่วฝักยาวฟักทองมะเขือพวงมันแครอทกล้วยพริกไทยพริกสดและอื่นๆจำนวนกว่าห้าสิบกิโลกรัมทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเสียสละและปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้กับโรคร้ายโควิด สิบเก้า โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยเกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์รวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นผู้รับมอบในครั้งนี้ ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามได้รับแจ้งจากเจ้าของแพป่าแสงอรุณว่ามีลูกเรือประมงเพชรบุรีแปดชื่อนายธวัชสายทองมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกโดยเรืออยู่บริเวณห่างจากเกาะแก้วจังหวัดภูเก็ตประมาณหกไมล์โดยมีไตเรือชื่อฟ้า จากการประสานงานเพิ่มเติมพบว่าเป็นเรือปั่นไฟขนาดไม่ถึงสามสิบตันกลอสมีคนประจำเรือจำนวนสองคนไม่มีระบบ เอ ไอ เอส และ วี เอ็ม เอส และไม่มีการแจ้งเข้าออกจากศูนย์นอกจากนี้ยังได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าออกเดินทางจากแพววงพันธ์อำเภอกันตังจังหวัดตรัง ต่อมาศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามจึงได้ทำการเพาะตำบลที่เรือพร้อมกับประสานหมวดเรือเฉพาะกิจและเจ้าหน้าที่พยาบาลของเรือหลวงแหลมสิงห์พร้อมอุปกรณ์ปฐมพยาบาลออกเรือไปทำการช่วยเหลือกลางทะเลก่อนที่จะประสานรถพยาบาลมารับตัวผู้ป่วยที่บริเวณหลักเทียบเรือแหลมพันวาจังหวัดภูเก็ตเพื่อนำตัวส่งไปรักษายังโรงพยาบาล นิตยาแสงมณีรายงาน